ตะแดงเจอกันเลยนะครับเพื่อนๆ เจอกับผมโสภาขึมทองจันทร์นั่นเองนะครับ ครับผมวันนี้อาจจะดูดีดูสง่ามีราศี นิดหนึ่งนะก็คือหน้าตานั้นยังคงจะสดใสอยู่นะครับ เนื่องจากว่า วันนี้เพิ่งไปข้างนอกมานั่นเองนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าวันนี้ครับ ผมคนหนึ่งครับที่ มี บุคลิกอยู่สองแบบนะฮะคือบุคลิกสองแบบบุคลิกบุคลิกหนึ่งนั้นก็คือ ลูกจ้างครับ อีกบุคลิกหนึ่งนั่นคือนักการตลาดนั่นเองนะครับ ครับวันนี้ หนึ่งแล้วนะครับ ที่มาในวันนี้ก็อยากจะมานำเสนอหรือว่า รีวิวผลิตภัณฑ์ ของเวลที่อยู่ในแบรนด์ไม้นั่นเองนะครับ เวลเราอยู่ภายใต้เครือ SLC SLC Clinic SLC Interlab หรือ SLC Group นั่นเองนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากรู้ว่า SLC นั้นคืออะไรนะฮะเพื่อนๆสามารถที่จะไป search ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Google หรือ YouTube ก็สามารถ search ดูได้ครับว่า SLC คืออะไรนะครับ ครับผมวันนี้นะครับตัวที่ผมจะมารีวิวหรือว่านำเสนอนั้นคือตัว Micellar หรือเรียกง่ายๆว่า ตัวเช็ดล้างเครื่องสำอางนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ครับตัวผมเองนะครับโสภาคนนี้ ไปข้างนอกมาแล้วมีการปะแป้งแต่งหน้านั่นเอง หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเครื่องสำอางนะครับ ครับผมตัวที่ผมจะมารีวิวก็คือตัวนี้นะครับ Micellar ตัวนี้ขวดจะเป็นแบบนี้นะฮะ รูปทรงสวยงามสง่าราศีดูมีระดับนะครับ ครับผม ก่อนที่เราจะใช้นะครับ Micellar ตัวนี้ก่อนที่เราจะใช้อย่าลืมนะ อย่าลืม อย่าลืมว่าท่านต้องมี สำลีนั่นเองนะครับสำลี สำลีนี้ไว้มีไว้เพื่ออะไรนะครับสำลีนี้มีไว้เพื่อทำแบบนี้ครับ เปิดฝาครับผมเปิดฝาแล้วก็ใช้สำลีปัดเลยฮะกดครับ กดครับ มากน้อยแล้วแต่เรานะครับ ในส่วนของที่จะใช้นะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่า <coughs> การใช้ในแต่ละครั้งนั้นน้อยมากแล้วแต่เราเป็นคนกำหนดเองนะฮะสามารถที่จะ control หรือว่ากำหนดได้ อยากจะใช้น้อยใช้มากนะฮะตอนนี้ก็เริ่มละเลงได้เลยครับ ครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าตัว Micellar ของเรานั้นจะแตกต่างกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับ แตกต่างด้วยอะไรครับ แตกต่างด้วยของเราจะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เลยนั่นเองนะครับ สามารถที่จะเช็ดแบบนี้ได้เลยนะ คือจะไม่รู้สึกระคายเคืองและแสบตาเป็นอันขาดนะฮะ แต่ถ้าเป็นของท้องตลาดทั่วไปครับ แน่นอนครับ มั่นใจและการันตีได้เลยครับ เพราะตัวผมเองก็ เคยใช้ตัวอื่นมา แต่ ไม่ดีเท่านี้นั่นเองนะครับ ส่วนสรรพคุณของเขานะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น สรรพคุณที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ ของเรานะครับ นอกจากที่จะใช้เช็ดได้แบบนี้แล้วนะครับ ยังช่วยที่จะ เช็ดให้เซลล์ผิวที่เสื่อมหรือเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว จะถูกผลัดเซลล์ผิวนั้นออกไป และทำให้เซลล์ผิวนั้นเกิดขึ้นมาใหม่ อีกหนึ่งครั้งทำให้ ผิวหน้าของคุณนั้นมีความนุ่มชุ่มชื่นอยู่ ตลอดเวลาหรือเรียกง่ายๆว่าหน้าตาของคุณนั้นจะอ่อนกว่าวัยอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้ถ้ามองหา ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะมาช่วยรักษา ช่วยดูแลผิวหน้าของคุณและคนที่คุณรักนั้น ควรมองหา ไม้หรือว่ามองหาที่เวลเราครับผม เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจติดต่อทักมาได้เลย นายโสภาขุนทองจันทร์ยินดีให้บริการกับทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้า ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือจะส่งต่อให้กับเพื่อนของคุณที่เจอปัญหานี้นะครับ สามารถที่จะเอาคลิปวิดีโอนี้สามารถส่งต่อให้กับเพื่อนของท่านได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมโสภาขุนทองจันทร์ต้องบอกคำว่า ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ